กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการฟ้าวันใหม่นิวส์นะครับทาง
ครับวันอาทิตย์ที่สามสิบพฤศจิกายน
วันสิ้นเดือนนะฮะ
นะครับ ครับ
แล้วก็ที่สุราษฎร์ธานี นะถ้ามีภาพก็ดูภาพสักนิดหนึ่งนะฮะหลายคนก็
ครับ
เมื่อวานก็มีการส่งไลน์กันในกลุ่มในนะฮะก็ดูภาพ
ครับ
ดูแล้วก็ เป็นภาพที่น่าศรัทธาเลื่อมใสนะครับ
ครับ อืม ครับ
นี่ก็ บวชกัน วันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับรอบที่สองนะครับท่านผู้ชมครับรอบที่สอง
ครับ ครับวันนี้ ไทยโพสต์ลงเรื่องนี้เป็นกรอบเล็กๆในหน้าสิบนะพี่สำราญ
ว่า
เรื่องเอ่อ
นี่นี่นี่ท่านพระวิทยานะ
นะครับโอ้โอ้นะครับ
หลวงหลวงพี่วิทยาแก้วพระใด
แก้วพาราไดครับ
นี่ท่าน หลวงพี่ชวนนท์
ครับ
นะฮะ
ครับ ก็หลาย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 รูปนะ
ครับ
นะครับเมื่อวานก็ที่บวชกันนะครับ ก็มีไทยโพสต์บอกว่ามีคุณวิทยาแก้วพาราไดนะครับ คุณชวนนท์นะครับคุณสินิตเลิศไกลอดีตสสสุราษฎร์ธานีนะ
ครับ
คุณธาราปิตุเตชะอดีตสสระยองพรรคประชาธิปัตย์คุณอุทัยยอดมณีนะครับแกนนำเครือข่าย นักศึกษาและประชาชนปฏิรูปประเทศไทยคปทนั่นแหละนะครับ
ครับ
ส่วนที่บวชไปเมื่อวันที่ยี่สิบแปดก็มีคุณจุมพลกาญจนะนะครับคุณยุคนชนะวัฒน์ปัญญา นะครับคุณชวนนท์นั้นพี่สำราญพอบวชแล้วได้รับฉายาว่า อินทยาอินทยาโน นะครับ
อ๋อ
เมื่อวานเนี่ย ประเด็นที่ไทยโพสต์เอามาเล่นเป็นข่าวก็คือว่าพระสุเทพชวนบวชหลังส่งไม้ให้ประยุทธ์ นะครับเมื่อวานเนี่ยก็มีการไป ทางไทยโพสต์ก็ไปทำข่าวนะครับ ด้านพระสุเทพปกากโรคือหลวงลุงของเรานั่นแหละนะครับ
ครับ
กล่าวว่าพวกเราได้ร่วมกันต่อสู้เพื่อบ้านเมืองกันมากกันมามากแล้วนะครับ
อืม
นอนกลางดินกินกลางถนนสู้เพื่อให้ประเทศนี้แผ่นดินนี้รอดพ้นจากเงื้อมมือของคนพาล เพื่ออนาคตของลูกหลาน
นี่นี่ท่านอิสระสมชัยอันนี้เป็นเป็นภาพเก่านะที่หรือภาพวันนี้วันนี้นะ
นะครับอ่า นะครับ ครับ
อ๋อวัน
ครับแล้วหลวงลุงก็บอกว่านะครับ
วันนี้วันนี้
นะเราได้ทำกันมาสำเร็จแล้ววันนี้มวลมหาประชาชนประสงค์นิกรชาวไทยทั้งหลายปล่อยวางทำใจให้ว่างไม่แบกประเทศไว้บนบ่าอีกแล้ว นะครับ โอนภาระให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะเขาแบกต่อไปเราทำกันมามากแล้ววันนี้ช่วยกันเข้าวัดมาปฏิบัติธรรมมาทำบุญนะครับ
อ่า
นะครับแล้วก็ไทยโพสต์ก็มาลงข่าวนะครับก็หลวงลุงชวนบวชนะครับก็
ครับ อืม นี่พระสุเทพนะครับ
ก็ดีนะครับนี่นี่หลวงลุง
หลวงลุงหลวงลุงนะฮะก็
ครับ
นี่กำนันเล็กธานีเทือกสุบรรณ
ครับ
นะก็เป็นน้องชายของหลวงลุงแหละ
ครับอืม
นะครับก็นี่เป็นภาพที่เช้าวันนี้แหละนะคุณโอ
นี่เป็นนี่เป็นภาพ
เราก็นะท่านผู้ชมทางบ้าน มิตรรักแฟนเพลงก็ส่งใจ
ครับ
นะฮะตั้งจิตอธิษฐานอนุโมทนาสาธุไปด้วย เราก็เกาะชายผ้าเหลือง
ครับ
นะคุณโอ
ครับ
นี่คุณ นี่นี่นี่น้องหลวงลุงเหมือนกันนี่
ครับ
นี่ความปลาบปลื้มนะฮะ
อืม
นี่พี่เล็กพี่เล็ก นี่นะฮะ
โอ้นี่นี่ใครครับ
นี่ท่านอิสระ
โอ้ครับ คนคนเวลาจะเข้าสู่ร่มกสาวพักในพิสำราญนะหน้าตาเนี่ยอิ่มเอิบนะครับเหมือนกับว่าคือได้บุญนะครับ
ครับ อืม คือในศาสนาพุทธของเราเนี่ยคือโกนคิ้วด้วยนะฮะ
ครับนั่นท่านบัญญัติ
ท่านบัญญัติบรรทัดฐาน
ครับท่านบัญญัติก็มานะครับอ่า
นี่นะฮะก็มา เยอะแหละฮะก็ เก็บภาพนี้ไว้ในความทรงจำแล้วก็นั่นแหละครับ
ครับ
แต่ว่าคือที่หลวงลุงพูดเนี่ยคือว่า <coughs> ไปบวชก็คือเรา หมายก็คือที่ผ่านมา เจ็ดแปด เดือนเนี่ยตอนตอนห่วงเวลาโน้นสู้กันยิบตามมาแล้ว
ครับ ครับ เราเหนื่อยครับ
วันนี้ก็คือให้เวลาให้โอกาสของคสช.
ครับ
ที่เขาเข้ามาดูแลบ้านเมืองแต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยวางบ้านเมืองนะฮะ
ครับ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
เราก็ต้องมาดูแลบ้านเมืองการช่วยกันนาทีนี้ก็คือการปฏิรูป
นะครับ ครับ
น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่สุดแต่ต้องได้
ครับคือ คือในช่วงการหนึ่งเนี่ยเราก็คงจะต้องปล่อยคือไม่ใช่ปล่อยไปเลยนะครับให้ดูเรื่องการปฏิรูปคสช.เข้ามาเนี่ยอยากจะเห็นว่าทุกๆด้านเนี่ยมันจะดีขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยประชาชนเองก็ต้องเฝ้าติดตาม
นะฮะ ครับ
นะครับเฝ้าติดตามแต่ว่าไม่ใช่ไป ติดตามประเภทประเภทขัดแข้งขัดขาเขานะ
อ่าอ่า
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเฝ้าติดตามเฝ้าให้กำลังใจนะครับแล้วก็คอยดูแลคอยเสนอแนะอย่างที่ว่านะครับพี่สำราญเมื่อวานเราก็ย้ำ
อืม
สัมภาษณ์กันด้วยนะครับว่ามีหลายช่องทางที่จะเสนอความเห็นกันเข้าไป
ครับ
นะครับก็ช่วยกัน
เอามาเติมเต็มข่าวกันนิดหนึ่งนะฮะเมื่อวานก็โดยสรุปแล้วคดีใหญ่นะคดีที่
ครับ
เป็นข่าวกระแสหลักตอนนี้นะฮะทุกฉบับสื่อเล็กสื่อใหญ่ต้องมาเล่น
ครับ ครับ
ต้องต้องมาเล่นข่าวหรือนำเสนอข่าวกันนะฮะคุณโอก็คือเรื่องของคดีคุณพงศพัฒน์นี่แหละ
ครับ พงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์
พงษ์พัฒน์ไม่ใช่พงศพัฒน์ถ้าพงศพัฒน์อีกท่านหนึ่งใช่ไหม
พงศพัฒน์นี่อีกท่านหนึ่งรุ่นเดียวกันเหมือนกันนะ
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวเหมือนกันรุ่นสามสิบเอ็ดเหมือนกันเลยนะครับก็มีคุณพงศพัฒน์คุณพงษ์พัฒน์คุณอำนวย
ใช่
มีใครเหรอท่านผบชนด้วยมั้ยไม่ใช่ผู้บัญชาการตำรวจภาคหนึ่ง ท่าน
อำนวยไง
อำนวยเหมือนกันนะครับอ๋อ
แล้วก็ท่านบิ๊กออสนี่ไงผบตรนี่ไง
ครับอืม
นะท่านสมยศนี่แหละก็รุ่นเดียวกัน
อืม
ก็เมื่อวานอย่างที่เราสรุปไปแล้วในช่วงต้นนะครับ
ครับ
เราก็จะมีจอจอที่สุราษฎร์ธานีสวนโมกนะฮะ
นี่นี่จะคงไว้อย่างนี้นะนะครับ
อ่าแต่เราก็จะ เล่าข่าวอื่นไปก่อนนะฮะ
ครับอ่า
เอาโดยสรุปก็คือเมื่อวานมีการนำตัว ท่านพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์เนี่ยนะฮะ
ครับอืม
ไปคืนศาล
ครับ
แล้วก็จะครบกำหนดฝากขังครั้งแรกนี่ วันที่สี่ธันวาคมใช่ไหมคุณโอ
ครับใช่ใช่
โน่นแล้วฮะ
คือคือจริงๆเนี่ยครบกำหนดวันที่ห้าพี่สำราญ
อ่า
เพียงแต่ว่าวันที่ห้าเนี่ยเป็นวันหยุดราชการนะครับก็เลยต้องมาจัดการวันที่สี่คือครั้งแรกที่เอาไปฝากขังที่ศาลเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็ศาลก็ให้เวลาฝากขังครั้งแรกเนี่ยนะครับยี่สิบสี่พฤศจิกายนถึงห้าธันวาคม นะครับก็ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยก็พนักงานสอบสวนก็ควบคุมตัวไปแล้วก็ไปร้องต่อศาลนะครับ เรื่องของ ว่าว่าบัดนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนหมดความจำเป็นที่จะควบคุมตัวไว้แล้วนะครับขอส่งตัวผู้ต้องหาคืนต่อศาลนะครับก็ศาลพิจารณาคำร้องและสอบถามผู้ต้องหาแล้วก็ไม่คัดค้านนะครับ
ครับ
แล้วก็รับตัวผู้ต้องหาไว้ตามขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม
ครับ
ก็เสร็จแล้วก็นำตัวกลับไปคืนไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเหมือนเดิม
อืม
นะครับ
อีกด้านหนึ่งนะครับตำรวจภูธรภาคหนึ่งร่วมกับตำรวจสภ.บางใหญ่นนทบุรีนะ
ครับ
แล้วก็รวมทั้งกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมชื่อย่อปทส
ครับ ครับ อืม
คุณโอ
ครับ
ก็ได้ไปค้นบ้านเลขที่ สามสิบทับสาม หมู่ สิบสี่ ตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นบ้านญาติของนายชอบชินประภา
คือนายชอบเนี่ย
นะ
เป็นน้องเขยของพลตำรวจโทพงศพัฒน์พงษ์พัฒน์เนี่ยแหละนะครับก็เป็นน้องเขยส่วนเจ้าของบ้านนี่ชื่อคุณสายัน
อ่า ใช่
คุณสายันชินะประภาก็เป็น แสดงตัวเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยก็เป็นน้องชายของนายชอบอีกทีนั่นแหละ
อ่า
นะครับ ผลการเข้าไปตรวจสอบเนี่ยพี่สำราญ
พบอะไรบ้าง
พบไม้สักไม้กระยาเลยไม้แปรรูปขนาดต่างๆเกือบสี่ร้อยแผ่นนะ
อืม
มีบานประตูหน้าต่างซุกซ่อนไว้นะครับแต่ก็มีการตีสัญลักษณ์ตีตรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทางทางตำรวจเนี่ยก็ให้เวลาเจ็ดวันนะให้มาชี้แจงว่ามันคือไม้อะไรกันแน่นะครับไม่เช่นนั้นก็ถ้าไม่มีหลักฐานมาแสดงเจ้าหน้าที่จะยึดไม้ทั้งหมดส่งให้กับองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ดำเนินการต่อไป
ครับ
นะครับ
ในการนี้นะท่าน พลตำรวจโทศรีวรารังสิพรามมนกุลนะคุณโอ
ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งตอนนี้ก็คาดหมายกันว่าในอนาคตนี่
ครับ
อาจจะมานั่งเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะ
โอ้
นี่เขาคาดหมายกันแล้วนะ
ครับ
บอกว่าจากการเข้าตรวจ ตรวจสอบไม้แปรรูปที่มีการนำมาเก็บไว้ที่บางใหญ่นี่เพราะว่ามีตู้คอนเทนเนอร์
ครับ
จำนวนสองตู้ภายในเก็บบรรจุไม้แปรรูปไว้จำนวนห้าร้อยห้าสิบเก้าแผ่น
อืม
มูลค่าประมาณสัก หนึ่งจุดสอง ล้านบาท โดยจากการตรวจสอบไม้ดังกล่าวพบว่าบางส่วนมีการตีตราอักษรปและย
อืม
แสดงว่ามีการปล่อยและยึด และ <laughs> ตรวจยึดจึงต้องมีการตรวจสอบหลักฐานอย่างและอายัดไว้ก่อน สำหรับตู้เซฟต่างๆที่ยึดได้ขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบเช่นเดียวกัน
ครับเมื่อวานเนี่ยนะครับตอนประมาณสี่โมงครึ่งที่สโมสรตำรวจเนี่ยนะครับ ทาง พลตำรวจโทประวุฒิถาวรศิริผู้ช่วยผบตรคือคนนี้ก็รักษาการผู้บัญชาการสอบสวนกลางอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นโฆษกตำรวจนะครับก็ร่วมก็ได้ไปแถลงข่าวนะครับพร้อมกับเปิดตู้เซฟสองใบนะ
อ่า
เป็นตู้เซฟยี่ห้ออีเกิลที่ยึดมาจากบ้านเลขที่ สามสิบทับสาม ที่ตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่นนทบุรีของนายชอบเนี่ยแหละนะครับ โดย กล่าวว่าตู้เซฟสองใบที่นำมาเปิดพร้อมกับสื่อมวลชนไม่พบสิ่งใดๆนะซึ่งเชื่อว่ามีการขนย้ายทรัพย์สินมีค่าออกไปก่อนแล้วนะครับ ทางพลตำรวจโทประวุฒิกล่าวว่าสำหรับตู้เซฟทั้งหมดได้ตรวจยึดจากบ้านหลังดังกล่าวคือบ้านนายชอบเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมา โดยมีการก่อปูนปิดไว้บริเวณข้างบ้านเลยนะเพื่ออำพรางตู้เซฟที่พบเนี่ยมีสามใบนะครับใบแรกยี่ห้อลีโก้อีกสองใบยี่ห้ออีเกิล
อืม
นะครับผลิตที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับถูกออกแบบมาให้ใช้ฝังดินไว้เก็บในกำแพงใต้ดินนะครับโดยจะปรากฏแค่หัวเซฟและไม่มีจำหน่ายในประเทศไทยเลยนะครับก็ ตู้เซฟเนี่ยก็จะต้องตรวจสอบกันต่อไปนะพี่สำราญยังมีตู้ที่ไม่ได้เปิดอีกนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ในทางคดีเนี่ยก็ปรากฏว่ามีการติดตามตัวพันตำรวจโทนะครับ คนหนึ่งนะครับที่หลบหนีไปเนี่ยนะครับพลตำรวจโทประวุฒิเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ว่าทางบจกเนี่ยได้ตั้งชุดติดตามตัวพันตำรวจโททรงศักดิ์ขุนศรีนะ
อืม
พันตำรวจโททรงศักดิ์ขุนศรีเป็นรองผู้กำกับการหกกองบังคับการกองปราบปรามนะเป็นพยานปากสำคัญในคดีเครือข่าย พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์นะครับซึ่งตอนนี้กำลังหลบหนีคดีเนื่องจากผลการสอบสวนพยานปากสำคัญให้การชัดเจนว่าทางพันตำรวจโททรงรักนะครับทรงรักนะ มีส่วนเกี่ยวข้องในการเรียกรับผลประโยชน์เป็นนายตำรวจอีกคนที่มีความใกล้ชิดกับพันตำรวจเอกอัครวุฒิหลิมรัตน์
อันนี้ก็คือที่เป็นข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์วันนี้ที่ว่า
ครับ
ตามล่าอยู่
ตามล่านะครับเป็นเป็น
นะจริงก็คือตามตัวอยู่นะฮะ
นะครับเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับ พันตำรวจเอกอัครวุฒิหลิมรัตน์ผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการกองปราบปรามที่เสียชีวิตไปด้วยนะถ้าใครติดตามข่าวนะครับแล้วก็เป็นตำรวจคนหนึ่งที่มีความใกล้ชิดกับพลตำรวจพงษ์พัฒน์อย่างมาก
อ่า อ่า
นะครับ
เป็นรองผู้กำกับการหก
ครับ
กองกำกับการหก
กองปราบ นะครับ
กองปราบ
ครับก็เรียกว่ากองหก
นะฮะ
คือภาษาภาษาตำรวจเนี่ยในกองปราบก็เรียกกองหนึ่งกองสองกองสามเนี่ยกองหก
อันนี้ก็คือข่าวสารโดยกว้างๆนะเกี่ยวกับเรื่องของคดีคุณพงษ์พัฒน์พงษ์
นะครับ ครับ
ฉายาพันธ์นะฮะ
ครับ
นอกนั้นนะไปดูสวยกันสักนิดหนึ่งคุณโอนะก่อนจะไปการเมืองนะฮะ
ครับ อืมฮึ
เรื่องของสวยนี่คุณดูในนี้ดูใน
ครับ ครับ
นะที่ที่น้องเขาสรุปมาแล้วนะฮะ
ครับ
สวยนี่เป็นไงที่พาดหัวเราอ่านพาดหัวแล้วทีนี้ไปดู
ครับ
รายละเอียดสักนิดหนึ่งสำนักข่าวอิสราเนี่ยเขาทำสกู๊ปมาหลายวันแล้วเรื่องนี้
ครับ
นะฮะ ก็ สำนักข่าวอิสราแล้วก็กองบกของต้องให้เครดิตหนังพิมพ์กรุงเทพธุรกิจคนนิดหนึ่ง
ครับครับ
วันนี้เขานำมาพาดหัวด้วยนะฮะ
อืม
บอกว่าได้รับเอกสารบางส่วนที่เป็นบัญชีการจ่ายผลประโยชน์ตาม
ครับ
ตามที่ผบตรและก็รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ระบุ
ครับ
พบว่าเอกสารนะคุณโอ
ครับ
ข้อมูลแบ่งเป็นสองส่วนหนึ่งคือข้อมูล จ่ายรายการนี่ซึ่งหมายถึงบัญชีจ่ายผลประโยชน์
ครับ
จากเครือข่ายของนายเสี่ยโจ้นายสาชัย
สหชัยคือเสี่ยโจ้ปัตตานีเนี่ยแหละครับอืม
ไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้องอันนี้ส่วนหนึ่งนะซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ อืม
ส่วนที่สองก็คือรายชื่อข้าราชการที่ได้จากแอปพลิเคชัน ไลน์ในโทรศัพท์ของนายสาชัย
ครับ
ซึ่งในส่วนนี้ไม่ชัดว่าเกี่ยวกับการจ่ายผลประโยชน์หรือไม่หรือเป็นเพียงแค่บันทึกบันทึกชื่อเอาไว้สำหรับการติดต่อสื่อสารเท่านั้น
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยคือไม่รู้แหละเมมเบอร์ไว้หมดแล้ว
ครับ
นะ พลตำรวจโทพลตำรวจตรีพันตำรวจเอกนะจ่าสิบเอกอะไรก็มีหมดในนั้นนะฮะ
เดี๋ยวครับ อืมเนี่ยเขาเอามาจัดกลุ่มนะพี่สำราญเป็นสี่กลุ่มนะสี่กลุ่มเนี่ยจัดตั้งแต่หลักล้านถึงหลักร้อยนะนะครับก็มี
อันนี้คือจำนวนที่จำนวนเงินที่จ่ายไปใช่ไหม
อืม ครับก็มีครับใช่
เนี่ยอย่างที่อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในในในจอเนี่ยคุณโอ
ครับ
นะแบ่งเป็นสี่กลุ่ม หนึ่งรายการเกินหนึ่งล้าน
ครับ
โอ้โห
สูงสุดคือรายการบิ๊กตำรวจนะครับ
สูงสุดคือรายการบิ๊กตำรวจจุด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 นี่
วันที่สิบเอ็ดกันยายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจำนวนสิบสองล้านบาท
โอ้โหใครเนี่ย
นะครับอืม
นะ
นะครับ หลักแสนเนี่ยก็เช่นกลุ่มสองเนี่ยหลักแสนเนี่ยนะครับเช่นค่าตำรวจเรือ มีชื่อเรือด้วยนะนะครับก็
เออ
สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทอย่างเงี้ยเมื่อวันที่เก้ากันยายนห้าห้านะครับก็อันนี้จัดกลุ่มเป็นกลุ่มที่จ่ายกันหลักแสน นะครับกลุ่มที่สามเนี่ยหลักหมื่นนะครับอ๋อในหลักแสนเนี่ยขอนิดนึงนะครับระบุว่ามีรายการหนึ่งซึ่งเป็นหลักแสนคือรายการ ดี เอส ไอ จ่ายให้บุคคลชื่อเล่นลอลิงนะครับจำนวน สองแสน บาทเมื่อสิบสองกันยายนห้าห้า
อืม
รายการที่สามเนี่ยก็เป็นรายการหลักหมื่นส่วนใหญ่อยู่ที่อัตรา
เออ
ห้าหมื่น นะครับเขียนรวมๆว่ารายการตำรวจน้ำตำรวจน้ำอีกแล้วนะครับ
อ่า ตำรวจน้ำก็อยู่ในนี้แหละอยู่ในสอบสวนกลางนี่แหละนี่
ครับ ส่วนใหญ่ก็พาไปเลี้ยงตามสถานที่ต่างๆเช่นรัชดานะครับซึ่งน่าจะหมายถึงสถานบันเทิงย่านรัชดา
เออ
นะครับ กลุ่มสี่นี่ตั้งแต่หลักร้อยคือร้อยบาทจนถึงพันนะ
นี่นี่นี่นิดเดียว
นะครับ อ่า
อันที่สามนี่รายการหลักหมื่นนะ
ครับ
ที่น่าสนใจนี่สำนักข่าวอิสราก็บอกว่าที่น่าสนใจคือมีค่าดูข่าวที่ศาล สองหมื่น บาท แต่ไม่ได้ระบุว่าศาลไหน
ครับ
มีค่า member วงอ่า member
ครับ
นะฮะวงเล็บสมาชิกนะ
ครับ
สำหรับเที่ยวสถานบันเทิงในกรุงเทพหนึ่งแสนบาท
อืม โอ้โหเที่ยวกันเป็นแสนนะ
โอ้โห โอ้ member ให้ทำ
นะครับ
member เลยเป็นสมาชิกเลย
โอ้เป็นค่าซื้อ
นะ
member ให้
นี่นะอันที่สี่
นะ หลักร้อย
หลักร้อย
นะครับ
ร้อยบาทจนถึงหลักพัน
ครับ
มีทั้งรายการคนละ หนึ่งพันห้าร้อย สามพัน ห้าพัน แปดพัน
ครับ
นะประกอบด้วยรายการจ่ายส่วยรายเดือนให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยต่างๆเช่นตำรวจหัวไซ <laughs> โอ้โหนครศรี
ตำรวจปากพนัง ตำรวจทางหลวงพัทลุง
โอ้โห
ตำรวจทางหลวงเนี่ยก็อยู่ภายใต้กอง สอบสวนกลางเหมือนกันนะพี่สำราญนะครับตำรวจกองปราบมีการระบุชื่อบุคคล
ถูกต้องเออ
สองสาม คนชื่อย่อจอจานกับปอปานะครับคล้ายเป็นผู้ประสานงานเก็บค่ารายการ
เออ นอกจากนั้นก็ยังมีรายการเลี้ยงเลี้ยงดูปูเสือนะฮะ
ครับ
หรืออำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่เช่นค่าเหล้าตำรวจโรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดนราธิวาส
อ้าว
ค่าซ่อมเรือตำรวจค่าอำนวยความสะดวกในการติดต่อเจ้าหน้าที่ สรรพสามิตค่าโรงแรมของตำรวจโอ้โหนี่นะฮะ
ครับ
สำหรับข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่เป็นรายชื่อข้าราชการปรากฏใน
นี่อันนี้คือในแอปพลิเคชันนะครับในไลน์นะครับ
แอปพลิเคชันไลน์นะฮะ อ่า มีจำนวนห้าสิบหกรายชื่อประกอบด้วยรายชื่อทหารตำรวจข้าราชการในกระบวนการยุติธรรมและนักการเมือง
อืม แต่ว่าในจำนวนนี้เนี่ยปรากฏว่ามีบันทึกในไลน์มากที่สุดนะคือตำรวจนะพี่สำราญ
เออ
จำนวนสามสิบสามคนจากเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ยจากห้าสิบหกคนเนี่ย
โอ้โห อ่า
เป็นตำรวจสามสิบสามคนตั้งแต่ระดับผู้บังคับการเนี่ยยศพลตำรวจตรีนะผบก.รองผู้กับรองผู้บังคับการนะครับยศพันตำรวจเอกผู้กำกับการก็ยศพันตำรวจเอกรองผู้กำกับการสารวัตรร้อยตำรวจเอกจนถึงนายดาบตำรวจเนี่ยเป็นที่มาที่การให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจโทประวุฒิวันก่อนว่า
ครับ
มีทุกระดับทุกชั้นยศ
เออ
นะครับส่วนที่เหลืออีกยี่สิบสามรายนะครับเป็นรายชื่อบุคคลในกระบวนการยุติธรรมนะเช่น นี่อัยการและศาลรวมไปถึงนักการเมืองทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่น
โอ้โห นะฮะ
นะครับ
คือที่มันฟังแล้วหนาวประการหนึ่งก็คือจากส่วยน้ำมันตรงนี้คุณโอ
ครับ ครับ
นะที่เสี่ยโจ้จ่ายโน่นจ่ายนี่นะฮะ
ครับ
คือสุดท้ายแล้วมันโยงใยไปถึงเรื่องของการก่อความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
นะครับ ดังนั้นก็คืออย่างนี้ ความหมายที่ผมกำลังบอกว่าบอกก็คือว่า ตราบใดที่เหตุการณ์ไม่สงบมันดำรงคงอยู่
ครับ
นะยังป่วนบ้านป่วนเมืองเผาโน่นระเบิดนั่นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารนี่มาสนใจกับเรื่องของ การ มาดูแลรักษาความเรียบร้อยตรงนี้
ครับ
อีกด้านหนึ่งพวกโจร
ครับ
น้ำมันเถื่อนโจรขนของหนีภาษีนี่
ครับ
ก็สบาย
ครับ
ใช่ไหม
เพราะว่าจริงๆเนี่ยคือโจรน้ำมันเถื่อนที่ว่าเนี่ยนะ
อ่า
กับโจรป่วนป่วนใต้เนี่ยนะ
บางทีก็ร่วมมือกัน
บางทีก็ร่วมมือกันบางทีก็ให้การสนับสนุนกัน
อ่า
นะครับแล้วก็บอกว่าโจรโจรค้าน้ำมันเถื่อนเนี่ยก็มาให้เงินตำรวจ
นี่น้ำมันเถื่อนอย่างเดียวท่านผู้ชมครับ
ครับ
สามสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังมีเรื่องของหนีภาษี
ครับ
ยังมียาเสพติด
ครับ
ยังมีการค้า
อืม
มนุษย์ ค้าประเวณีต่างๆธุรกิจบริการอย่างเนี้ย
ครับ
อันเนี้ย คือมันจะ โยงใยไปถึงเรื่องการก่อความไม่สงบ
ครับ
ดังนั้นก็คือเป็นเรื่องที่ ถือว่าละเอียดอ่อนไหวเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
อ่ะเวลาเราจำกัดมาดูเรื่องการเมืองกันแบบเร็วๆเลย
แนะนำนิดนึงพี่สำราญไหนๆก็กรุงเทพธุรกิจมาทำเรื่องนี้นะสำหรับท่านที่ไม่ไม่ชอบอ่านอาจจะไม่ชอบอ่านหนังสือเนี่ยชอบไปดูใน
อ่า
Facebook ในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะ
อ่า
เอ่อ Facebook ของสำนักข่าวอิสราเนี่ยนะก็ติดเรื่องนี้อย่างเรียกว่าเจาะลึกมีหลายแง่มุมบางทีมากกว่ามากกว่าข่าวหลักอีกนะนะครับก็แนะนำกันนะครับของสำนักข่าวอิสรานะครับ
อ่า อืม คือใครที่เล่นคอมพิวเตอร์เป็นนะก็ก็ search เข้าไปสำนักข่าวอิสรา
ครับ ครับ
อิสรานี่สอสารา
ครับมาจากอิสราอมันตกุลใช่ไหม
นะ อ่า
ครับ
เออพูดถึงสื่อสื่อมวลชนในวันนี้
เอาเอาอีกนิดนึงครับ
นิดเดียวนะแทรกนิดหนึ่งคุณโอ
ครับ
เราได้สูญเสีย
คนสำคัญ
บุคคลสำคัญนะ
นะครับในวงการ
เออไม่ได้ชนเออ
นักเขียนนะครับสื่อมวลชนนะครับ คุณศักดิ์ชัยบำรุงพงษ์ใช่ไหมพี่สำราญ
อ่า
นะครับ
สิ้นแล้วศักดิ์ชัยบำรุงพงศ์ที่ปรึกษามติชนนักเขียนดัง
ครับอืม
นามูโคตรเสนีเสาวพงศ์
ครับอืม
นะ ชื่อจริงท่านศักดิ์ชัยบำรุงพงศ์
ครับ
ก็เป็นทูตเก่า
อืม นะครับ
ภายหลังก็มาแล้วก็ด้านหนึ่งก็เป็นนักเขียนด้วย
ครับ
ที่เขียนดังมากนะเป็นเจ้าของรางวัลหลายรางวัลโดยเฉพาะรางวัลศรีบูรพาคนแรกเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็จากไปแล้วด้วยความสงบนะครับวัยเก้าสิบหกปี
ครับ เก้าสิบหกปีนะครับ
นะครับเจ้าของผลงานเขียนความรักของวรยา
ครับ
แล้วก็ที่ดังมากคือเรื่องปีศาจ
ครับ สายสีมา
สายสีมานะปีศาจ
ครับอืม กับปีศาจเนี่ย
เคยทำเคยทำเป็นหนังนะ
เคยทำ
เคยทำเป็นหนัง
นะครับโอ้นะครับ
นะแต่ทำเป็นหนังก็อาจจะดูยากนิดหนึ่ง
ครับ
นะสำหรับคนที่ ผมก็เคยดูแต่ดูแล้วก็ยังไม่ยังไม่อินยังไม่
คือเนื้อหาเนี่ย
ยังไม่ลึกเท่ากับหนังสือ
เป็นเชิงปรัชญาหน่อยนะครับคำว่าปีศาจหมายถึงอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยเป็นหนังสือที่กระตุ้นจิตวิญญาณคนหนุ่มสาวในบางยุคบางสมัยนะนะครับให้ขึ้นมาต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมความสร้างความเท่าเทียมต่างต่างๆนะครับ
ใช่ อ่า คือคนที่หัวก้าวหน้าในยุคก่อนในยุคก่อนสิบสี่ตุลาก่อนหกตุลาเนี่ยคุณโอทุกคนต้องอ่านหนังสือปีศาจนะ
ครับ ต้องอ่านปีศาจ
นะใครไม่อ่านถือว่าสอบตกนะ
ครับเขาบอกว่าตอนหกตุลาหนึ่งเก้าเนี่ยพี่สำราญ
ถือว่าเชย อ่า
มีการกวาดล้างเก็บหนังสือที่คิดว่าจะเป็นภัยมากๆนะนะปรากฏว่ารอดอยู่เล่มหนึ่ง
อ่า คือ
คือเรื่องปีศาจทางเจ้าหน้าที่นึกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพูดผีปีศาจก็เลยรอดนะครับก็นะครับพิธีศพเนี่ยนะครับก็จะรดน้ำศพวันนี้นะครับสามสิบพฤศจิกายนนะครับ
ผี <laughs>
ที่ วัดธาตุทองนะครับที่วัดธาตุทองนะครับแล้วก็ สวดพระอภิธรรมเจ็ดวันตั้งแต่วันนี้ถึงวันเสาร์ที่หกธันวาคมนะครับก็ที่ศาลาสิงหเสนีนะครับยกเว้นวันที่ห้าธันวาเนี่ยก็จะไม่มีการสวดพระอภิธรรมนะครับสำหรับคุณศักดิ์ชัยซึ่งจริงผมผมจะติดเรียกว่าเสนีสวพงศ์มากกว่าเนี่ยนะครับ
ครับครับ
คุณศักดิ์ชัยได้รับการเชิดชูเกียรติรางวัลศรีบุรพาคนแรก ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดรางวัลศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามรางวัลนราธิปประจำปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดรางวัลอมตะคนแรก ประจำปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณเครือพันธ์ปทุมรสนะครับ
อืม ครับ
มีบุตรธิดาก็สี่คนนะครับก็ญาติมิตรก็วันนี้ที่วัดธาตุทองตอน
อ่ะไป
ห้าโมงเย็นนะครับพิธีรดน้ำศพครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจความอาลัยด้วยนะครับ
ครับ
ไปกันอย่างเร็วเลยเรื่องของนี่แหละฮะ เรื่องแม่น้ำห้าสายเรื่องของการบ้านการเมืองนะครับ
ครับ
ที่เป็นข่าวเป็นคราววันนี้ว่าเลือกตั้งกันเมื่อไหร่อย่างไรนั้นนี่
ครับ
ก็เกิดจากการที่ท่านรองนายกวิษณุเครืองามเนี่ย
ครับ
นะได้ไปบรรยาย เมื่อวานนี้
ครับ
เรื่องไปบรรยายนี่เรื่องบทบาทของสนชกับการพัฒนาประเทศไปสู่ความยั่งยืน
ครับ ก็มีการสัมมนากันเมื่อวานเนี่ยนะครับอืม
เออ นะ ท่านก็ค่อนข้างจะอวยให้กับทางสนชนิดหน่อยนะ
<laughs> ครับอืม
บอกว่าโอ้โหนี่นะคุณโอ
ครับ
ตอนแรกก็กังวลนะว่าการที่เอาปลาสี่น้ำเนี่ยมาอยู่รวมกันเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่า
ครับ ครับอืม
ปลาสี่น้ำก็มีอะไรบ้าง
ครับ
น้ำแรกพวกท็อปบูท
ครับ
ทหาร
<laughs> น้ำที่สองก็พวกที่มามือเปล่า
<laughs> มามือเปล่าเหรอ
คืออดีตสมาชิกรัฐสภานะครับ
มือเปล่านี่ไม่มีต้นทุนอะไรเหรอเขามีนะ
ครับ <laughs> ครับสี่ภาคเอกชนนะครับ
สามนักกฎหมาย อ่ะมาอยู่ด้วยกันนี่ นั่นก็กังวลนะแต่แต่ว่าสี่เดือนที่ผ่านไปนะ ก็ถือว่าเป็นความอัศจรรย์ใจที่ <laughs> แม่เนี่ยปลาสีน้ำอยู่ร่วมกันได้
ครับ
แล้วก็รองประธานสนชนะท่านพรเพชรแล้วก็รองอีกสองท่านเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ทำงานคุมเกมได้ดีถือว่าเป็นรีมทีมของสภาก็ว่าได้โอ้โห
โอ้โหครับ
นี่
<laughs> นะครับก็อยากให้อาจารย์วิษณุก็อยากให้สนชประคับประคองระเบียบเหล่านี้ไปให้ได้นะครับ
อ่า ตอนนี้นี่ท่านรองวิษณุก็บอกว่าหัวใจของการพัฒนาประเทศไปสู่ความยั่งยืนนี่มันมี คาถาอยู่ห้าคำนะคุณโอ
เป็นคาถาเลยนะ
มีอยู่ห้าคำนะไอ้คาถาผมพูดเองท่านบอกมีอยู่ห้าคำนะ
<laughs> หนึ่ง
หนึ่งก็คำว่าพิมพ์เขียว
โอ้ครับ
สอง
โรดแมปนะครับวันนี้โรดแมปอยู่ในวันนี้อยู่ในโรดแมปช่วงสองนะ
อ่า
คาดว่าสิ้นสุดในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนวันเชงเม้งนะครับแม้จะมีระยะเวลาทูลเกล้ารัฐธรรมนูญใหม่ภายในวันที่สี่กันยายนห้าแปดนั้นแต่ไม่ใช่ว่าจะเลือกตั้งได้ทันทีนะ
อ่า
เพราะยังต้องมีกระบวนการเสนอกฎหมายลูกตามมาอีกกว่าจะเลือกตั้งคาดว่าอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อ่า
อ่ะ
หนึ่งพิมพ์เขียวสองรถแมพ
สาม
สามคำว่าแม่น้ำห้าสาย
ครับ
มีคสชคลมสนชสปชและกมทยกร่างนะ
ครับ
สี่คำว่า
ครับ
ทำทันที
อืม
ทำต่อไปทำอย่างยั่งยืน
ครับ
อันนี้เป็นคำกล่าวของใคร นะ
ครับของใครครับ
ตอบถูกไหม
ไม่ถูกครับ
โอ้โหนี่เดี๋ยวท่านนายกชมอยู่นี่
<laughs> ครับอืม
นะท่านบิ๊กตู่น้อยใจแย่นะเป็นคำกล่าวของท่านนายก
โอ้ครับครับ
ทำทันทีทำต่อไปทำอย่างยั่งยืนและห้าคำว่าต้นทางกลางทางและปลายทาง
ครับ โอ้
นะ
ครับ
นอกจากนั้นนี่ท่านนายกท่านรองวิษณุก็บอกว่า วันนี้ทุกคนทุกคนคือสนชนะ
ครับ
ลงเรือลำเดียวกันแล้วเหมือนคำโบราณที่ว่าลงเรือแปะต้องตามใจแปะ
อย่างนั้นเหรอ
<laughs> ไม่เช่นนั้นจะถูกแปะไล่ลงจากเรือโอ้โหใครคือแปะนี่
ครับอ๋อ นั่นน่ะสิ
<laughs> นะก็ต้องตามใจแพะแปะคือเข้าใจในสิ่งที่เข้าที่เขาอยากให้เข้าใจส่วนเรื่องการทำประชามติภายหลังการยกร่างรัฐธรรมนูญ เสร็จแล้วนั้นก็ต้องแก้รัฐธรรมนูญชั่วคราวให้มีการทำประชามติ อาจจะต้องใส่เพิ่มไป ห้าถึงเจ็ด มาตรา ซึ่งภารกิจนี้วันหนึ่งอาจจะมาถึงสนช
ครับอืมอืม
นะ ก็นอกนั้นก็พูดถึงเรื่องปฏิทิน
ครับ ครับ
มาปฏิทินนี่คร่าวๆนะท่านว่าไงนะคุณโอ
ก็เดือนธันวาคมเนี่ยนะครับรัฐบาลจะนำกฎหมายสำคัญเข้าสนชหลายฉบับนะครับเช่นกฎหมายภาษีมรดกขณะที่เดือนมกราคมเดือนมกราคมห้าแปดนะครับจะมีการเสนอร่างพรบการชุมนุมสาธารณะ เพื่อใช้ควบคุมฝูงชนในเวลามีการมีเหตุชุมนุมนะครับทั้งนี้หากร่างพรบใดเป็นนโยบายรัฐบาลก็ขอให้ช่วยเร่งๆกันหน่อย
อืม
นะครับก็ก็บอกอันนี้คือท่านบอกกับสนชนะครับ
แล้วสุดท้ายก็ท่านก็ไปตบท้ายที่
ก็ ไล่เขาหน้าที่ละ
หน้าที่หลักของสนชสิบเอ็ดประการเราไม่ต้องอ่านในนี้
คือ ครับนะ
นะฮะก็ไปอ่านแล้วกันนะ
ครับ
ถ้าให้นี่มันจะ สิบเอ็ดประการนี่จะมาแข่งกับ หลักนิยมค่านิยมสิบสองประการของท่านนายกก็เปล่าเนี่ย
ครับ
<laughs> นะฮะ
<laughs> นะครับอืม
ก็ท่านก็ยังพูดถึงนะคือท่านรองวิษณุก็พูดถึงเรื่องที่ มีข่าวเรื่องการปลองดองจะออกกฎหมายปลองดองกับคุณโอ
ครับ อืมครับ
พูดถึงกรณีที่คณะอนุคณะอนุกรรมาธิการพิจารณากรอบการจัดทำรัฐธรรมนูญคณะที่สิบที่มีดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์เป็นประธานเนี่ยนะเตรียมเสนอให้มีการออกกฎหมาย
คณะอนุกรรมการครับ
นิรโทษกรรมเพื่อสร้างความปลองดองว่าตนไม่ได้สนใจเพราะเป็นเพียงอนุ เท่านั้นนะ
ครับ
เหนืออนุยังมีคณะกรรมาธิการอยู่อีกนะ
ครับครับ
ก็อาจจะเป็นความเห็นในเชิงส่วนตัวของดรวิษณุที่อาจจะ โยนหินถามทางอะไรประมาณนี้
ครับอ่าก็
รู้สึกจะมีเสียงดรวิษณุ
มีเสียงนะครับ
ฟังสักนิดหนึ่งนะฮะ
เอาเรื่องนี้นะเรื่องนิรโทษเนี่ยครับ
เรื่องเรื่องปลองดองเรื่องกฎหมายนี่
อืม
มีไหมฮะ
การหรือกรรมาธิการเขาเสนอความเห็นที่เป็นรูปธรรมกว่านี้หน่อย วันนี้ยังไม่เป็นรูปธรรมอาจารย์อเนกเท่านั้นที่เป็นคนโยนหินถามทางเรื่องนี้เพราะก็ต้องฟังความคิดของคณะทั้งหมดออกมาว่านิรโทษให้แก่ใคร ขณะนี้ฟังดูคล้ายกับว่านิรโทษให้แก่ผู้ที่ชุมนุมและ ก่อความไม่เรียบร้อยตั้งแต่ปีนั้นถึงปีนั้นโดยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องพวกที่ทุจริตไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพวกนั้นพวกนั้นพวกนั้นกันบางพวกออกไปเหลือแต่เฉพาะผู้สุจริตที่ ไปมั่วสุมกันถ้าเหลือแค่นั้นบางทีสังคมอาจจะรับได้ก็ได้เพราะมันไม่ใช่สุดซอยแต่ถ้าเมื่อไหร่ไปสุดซอยมันเคยรับไม่ได้มันก็คงจะยังรับไม่ได้กันอีก
แต่ถ้าออกมาในลักษณะนี้เนี่ยอาจารย์จะปรองดองได้จริงๆไหมฮะ
คงได้บ้างแต่ไม่ทั้งหมด เพราะพวกที่ไม่รับประโยชน์จากเรื่องนี้ก็คงจะยังรู้สึกว่า ตัวยังถูก ถูกตัดออกไปจากเรื่องการปรองดองทำไมไม่ปรองกับเขาด้วย ก็ ผมถึงบอกเดี๋ยวฟังกับอนุกรรมาธิการเสนอความเห็นให้เป็นรูปธรรมกว่านี้หน่อย
ก็เป็นตอนหนึ่งนะ
ครับ
ว่าด้วยการ เรื่องนี้กฎหมายปลองดองนะฮะ
ครับมีแซวมีแซวบางฉบับพาดหัวว่าเนรโทษฉบับกลางซอย
นะ กลางซอย <laughs> นะฮะ
<laughs> ประเด็นอยู่เนี่ยบอกว่าอาจารย์วิษณุบอกว่า ถึงจะปลองดองได้ถ้าทำเรื่องนี้นะแต่คงไม่ได้ทั้งหมดนะครับเพราะพวกที่ไม่ได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้คงรู้สึกว่าตัวเองถูกตัดออกไปจากเรื่องปลองดองนะครับก็คือว่าหมายความว่าเขา แนวคิดที่จากคณะที่สิบเขาออกมาเนี่ยนะฮะอนุกรรมาธิการเนี่ยประมาณว่าจะนิรโทษให้คนที่เข้ามาชุมนุมหรืออะไรจำพวกนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าพวกที่อาจจะพวกโกงบ้านโกงเมืองพูดอย่างนั้นก็อาจจะไม่ได้
ครับ
คือเขาไม่ได้ไปสุดซอยแบบเหมือนตอนที่พรรคเพื่อไทยเขาเสนอที่สุดไปถึง
อืม
ถึงคุณทักษิณเลยอะไรพวกนี้นะครับก็ปรากฏว่าไม่ได้ตรงนั้นก็คิดว่าอาจจะ ก็เรื่องนี้ก็ต้องคุยกันนะครับเรื่องต้องคุยกัน นะครับ
ครับ เอาละครับเราก็ให้ดูภาพสดๆจากสวนโมกด้วยนะครับ
ครับ
ก็เป็นการ ทำพิธีอุปสมบทนะฮะ
ครับ
บรรพชาเนี่ยเป็นวันที่สาม รอบที่สองวันที่สามนะ
เป็นวันสุดท้ายของรอบที่สองนี่แหละครับ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบคือวันนี้แหละครับ
ครับ
ก็ร่วมส่งใจอนุโมทนาสาธุไปด้วยนะครับ
ครับ
เราจะพักกันนะครับช่วงหน้ามาเก็บตกข่าวสารที่น่าสนใจรวมทั้งอาจจะสัมภาษณ์คนในข่าวที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับ
ครับ